สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะว่า เขาเงียบหายไปนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ Nine of Wands ค่ะ The Devil เขาคิดว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยอะค่ะ 5 ไม้ 3 เหรียญ Eight of Cups 6 ถ้วย The Magician Page of Cups The High Priestess และ Eight of Pentacles โอเคค่ะ ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณแหละ แต่ว่ามันเหมือนกับมีปัญหาหลายๆอย่างค่ะ ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมา เหมือนมันมีเรื่องของทัศนคติมุมมองหรือว่าเรื่องของนิสัยอะค่ะ ที่ปรับกันอยู่นะในตรงนี้ มีปัญหามีประเด็นกันหรือว่าเถียงกันอยู่บ่อยครั้งระหว่างคู่ของคุณนะคะ แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม เขารู้สึกดีนะ แต่มันเหมือนตอนเนี้ยตัวเขาเองอะค่ะหยุดคิดทบทวนความสัมพันธ์เนาะว่าจะเอายังไงต่อ แต่ทีนี้ถามว่าจริงๆแล้วคุณถูกสเปคตรงไทยเขาไหม ถูกสเปคตรงไทยเขาค่ะ เพียงแต่ว่าณตอนเนี้ยค่ะ เขายังจะเลือก เขายังเลือกอยู่ ยังเลือกไม่ถูกเนาะ เหมือนกับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอกับคุณเขาอาจจะมีคนคุยมาก่อนแล้วก็ได้ หรือณตอนเนี้ยค่ะ มีคนเขาเรียกอะไร อยากคบอยากคุยกับเขาอะแล้วเหมือนกับเขาก็ อยากจะให้โอกาสกับตัวเองอะค่ะ เหมือนเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุดในตอนนี้ตรงเนี้ยค่ะ พลังงานขึ้นมาตรงเนี้ยบอกเลยว่า คุณไม่ใช่ คนคุยคนเดียวของเขา เขามีคนคุย ที่มากกว่า1คนณตอนนี้ หนึ่งในนั้นก็มีคุณอยู่ด้วย แล้วถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหม รู้สึกดีกับคุณ เพียงแต่ยังไม่ฟันธงยังไม่ลงเอยอะค่ะ ว่าจะคบคุณแบบแฟนหรือว่าคบคุณแบบเปิดเผยนะ ในตรงนี้เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์ค่ะเขามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูง เขาเป็นคน friendly เป็นคนอัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือคน ในตรงนี้เป็นเสน่ห์ของเขา พลังงานของเขาค่ะ เขาเป็นคนที่มีแรงดึงดูดเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงอะทำให้มีคนเข้ามารุมล้อมเขาเยอะ ในตรงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกับว่าพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ มีคนอื่นๆอยู่ในความสัมพันธ์นะไม่ใช่แค่มีแค่คุณสองคนนะคะ มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้องเลือก เขาต้องคิด เขาต้องตัดสินใจเนาะ ว่าจะชัดเจน อยากจริงจัง อยากชัดเจน อยากคบคุณแบบแฟนหรือยัง หรือยังอยากที่จะคุย แบบ ดูใจไปก่อนศึกษาดูนิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะนะตอนนี้พลังงานขึ้นมาเหมือนเขายังรักษาความโสดอยู่นะเขายังไม่ได้ชัดเจนอ่ะเขายังไม่ได้เลือกเขายังไม่ได้ตัดสินใจอะค่ะว่าจะคบใครแบบจริงจังณเวลานี้ตอนเนี้ย ด้วยพลังงานแล้วบอกเลยว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะ เหมือนเขามีคนคุยอยู่ก่อนหน้านี้หรือ คุยพร้อมกับคุณเนี่ยแหละค่ะทำให้เขาเลยยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจแต่มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาใช้เวลาในช่วงนี้เลือกให้เต็มที่หรือว่าใช้ชีวิตโสดๆของเขาให้เต็มที่อะค่ะโดยที่ว่าเขายังไม่ต้องการที่จะยึดติดอยู่กับใครเนาะณตอนนี้เวลาเนี้ยค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขายังคิดถึงยังอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหม5เหรียญค่ะ3ดาบ The Hermit 7ถ้วย ถามว่าคิดอยากจะกลับมาไหมณตอนนี้เวลานี้ยังไม่อยากกลับเนาะเขาใช้เวลาคุยกับใครคนหนึ่งหรือคนอื่นๆนะคะที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนาะก็เลยทำให้เขาเหมือนกับเขามีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตของเขาอะแล้วทำให้เขาเหมือนเขาไม่ขาดเขาไม่เหงาอะค่ะในตรงนี้ต้องยอมรับเนาะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ บาดใจชาวธาตุน้ำนะคะ ก็บอกเลยค่ะตอนนี้รู้สึกน้อยใจเนาะที่เขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณนะ ค่ะ7ไม้เข้ามาพลังงานของคู่แข่งเข้ามาเนาะ The Fool ค่ะเขายังไม่ยึดติดยังไม่ยึดมั่นเนาะยังไม่อยากที่จะ มีพันธะหรือยังไม่อยากที่คิดที่จะจริงจังกับใครจริงๆค่ะในตอนนี้ The Empress 9เหรียญค่ะ The Chariot The Lover โอเคค่ะถามว่าพลังงานของเขาคิดถึงคุณไหมณตอนนี้นาทีนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่น้อยมาก แล้วก็เขายังไม่ได้รู้สึกเหงาตอนนี้แล้วเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่เขามีเพื่อนมีคนคุยห้อมล้อมเขาอะค่ะทำให้เขาเลยรู้สึก happy ending อยู่เขาไม่ได้คิดว่าคุณรอเขาอยู่นะตอนนี้บอกเลยว่ามันเป็นพลังงานที่ เขาเปิดโอกาสให้กับตัวเองอะได้ ศึกษาดูใจกับคนอื่นๆนะคะเพียงแต่ว่าณตอนนี้ถามว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ไหมมีค่ะมีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาคุยกลับเข้ามา เขาเรียกอะไรเหมือนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งกับคุณนะ แต่ว่าถามว่ากลับมาแล้วชัดเจนจริงจังเลยไหมไม่นะคะเป็นอะไรที่ยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนยังเป็นอะไรที่เหมือนเป็นรักซ้อนซ่อนรักค่ะเป็นอะไรที่ไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวเขาคุยไปเรื่อยๆคุยไปพร้อมๆกันค่ะในตรงนี้ชาวธาตุน้ำต้องทำใจเนาะ ที่เขาเงียบที่เขาหายไปเพราะว่าเขามีคนคุย แต่ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่และถามว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความสัมพันธ์กันไหมมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันไหมมีค่ะ แต่มันจะไม่เหมือนเดิมชาวธาตุน้ำจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ชาวธาตุน้ำต้องการถ้าเขากลับเข้ามาเนาะ เหมือนกับว่า มันต้องกลายเป็นความสัมพันธ์แบบ third party ความสัมพันธ์แบบ ที่ยังหาความชัดเจนไม่ได้ ที่ยังหาความจริงจังไม่ได้อะค่ะ ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำก็ไม่โอเคเหมือนกันเนาะ แต่ต้องยอมรับค่ะว่าความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ย ถ้าเขากลับเข้ามาคุยก็เหมือนกับชาวธาตุน้ำก็อดใจอ่อนที่จะคุยกับเขาไม่ได้นะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ สามไม้ค่ะ Temperance 10 ดาบ 4 ถ้วย Death 2 ถ้วยค่ะ Queen of Swords Page of Pentacles Queen of Wands และ The Magician โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ก็บอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุน้ำแล้วอยากให้เขากลับมาเคลียร์ใจเนาะและในตรงนี้ค่ะ มีพลังงานที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน มีพลังงานที่เขาจะกลับมาคุย เขาจะกลับมาเหมือน กลับมาทำให้ชาวธาตุน้ำอะค่ะ ชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะ ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้พัฒนาหรือว่า มันได้ ให้เขาเห็นความจริงใจที่ชาวธาตุน้ำมีให้กับเขาเนาะก็บอกเลยค่ะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันค่อนข้างที่จะเครียดกดดันเนาะ เพราะว่าในตรงนี้บอกเลยว่าเขายังไม่นิ่งอะค่ะ ตรงนี้จะทำเรื่องให้ชาวธาตุน้ำได้ปวดหัวได้รู้สึกเครียดนะคะ เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้น จะมีปัญหามีประเด็นกันอีกอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ ถ้าการกลับมาครั้งนี้ค่ะ บอกเลยว่าอะไรๆมันไม่ได้เหมือนเดิมอะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนกลับไปวนลูปเดิมอะค่ะ เขาเคยแบบเงียบหายไปยังไง เขาก็ยังทำอย่างนั้นอยู่นะ ในตรงนี้ค่ะจนสุดท้ายแล้ว ชาวธาตุน้ำอาจจะหมดความอดทนแล้วมันถึงที่สุดแล้วคงจะต้องหยุดหรือยุติความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะว่าในตรงนี้ยังมีพลังงานว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะสำหรับชาวธาตุน้ำ จะเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทป์เหมือนกันค่ะ ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำค่ะ พยายามที่จะตัดสินใจเนาะพยายามที่จะ ตัดใจให้ได้อะค่ะ จากความสัมพันธ์นี้เนาะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปดังที่คิดก็พยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะ move on แต่มันเหมือนกับ มันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าด้วยความรักด้วยความผูกพันด้วยใจจริงที่มีให้กับเขาอะค่ะ ยังไงแล้วมันตัดใจยาก move on ยาก แต่ก็พยายามตัดนะ ในตรงนี้ถ้าเป็นไปได้อยากรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้ พยายามที่จะ ทำตัวเองปรับตัวเองให้เข้ากับเขาให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือทำความเข้าใจกับเขาให้ได้มากที่สุด แต่สุดท้ายบอกเลยค่ะว่าถ้ามันสุดทางจริงๆ มันเหนื่อยจริงๆ มันยื้อไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องปล่อยมือนะ เพราะยังไงแล้วพลังงานของเดทขึ้นมาค่ะ มันเหมือนกับว่า ตรงเนี้ยเขาอาจจะยังไม่ใช่คนของคุณนะชาวธาตุน้ำแล้วว่า สุดท้ายแล้วถ้ามันไปไม่ไหวไปต่อไม่ได้จริงๆอะค่ะ คงจะต้องหยุดคงจะต้องยุติ แต่ในตรงนี้มันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานของคนใหม่ๆ เตรียมเข้ามาจะมีคนใหม่ๆเข้ามา ขายขนมจีบเข้ามา อยากคบอยากคุยอยากดิวกับชาวธาตุน้ำนะคะ แต่ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าชาวธาตุน้ำยังไม่ได้เปิดใจง่ายๆหรอก ยังไงแล้วมันเหมือนยังให้โอกาสเขาอยู่ ยังรอเขาอยู่ ยังหวังว่าจะได้กลับมาเคลียร์ใจ ยังหวังว่าจะได้กลับมาคบกันเหมือนเดิมอะค่ะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ก็ มีการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์แต่มันไม่ได้ happy ending มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็รอวันที่จะจบจะยุตินะ แต่ยังไงแล้วยังมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ไหมคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมเอ่ย The Tower ค่ะ 6 ดาบ 4 เหรียญ Queen of Cup ค่ะ 6 ถ้วย อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ move on คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้จบจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่าพยายามยื้อจนสุดตัว แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ ในตรงนี้พลังงานของคนใหม่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาจะเป็นคนที่อายุมากกว่า เขาจะเป็นคนที่เข้ามาขอโอกาส เข้ามาขอดิว 2 ดาบ แต่ชาวธาตุน้ำยังไม่เปิดใจเนาะ ยังไม่ตัดสินใจที่จะคบอะค่ะ 3 ถ้วย เขาเป็นคนตรงสเปคตรงไทป์อยู่นะ 10 ถ้วย ในตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ คนใหม่ที่จะเข้ามา เขาจะเป็นคนที่โตกว่า เป็นคนที่อาจจะผิดหวังเรื่องความรักมา เป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้วค่ะ ในการเจอกันครั้งนี้อาจจะเป็นงานสังสรรค์งานเลี้ยงเนาะ อาจจะเป็นในสายงานก็ได้ ในการประชุมงานแล้วเจอกันก็ได้ค่ะ บอกเลยว่า เขาปิ๊งคุณมากนะ คนคนนี้ ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะเครียดเนาะ เพราะว่าตัดใจจากคนเก่าไม่ได้ แล้วก็เหมือนกับไม่มั่นใจ เหมือนกับไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ กลัวไปหมดเลยเนาะ กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจค่ะ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้เข้ามาแบบ อ๋อ เขาเรียก อยากที่จะคบ อยากที่จะคุยเหมือน จริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ ค่ะ ยังไงแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่กำลังรอเขาที่เงียบหายไปอยู่นะ ในตรงนี้บอกเลยค่ะว่า ถามว่ารอได้ไหมก็รอได้นะ มีการกลับมาคุยกันไหมก็มีการกลับมาคุยกัน แต่มันไม่ได้ happy ending อะค่ะ มันก็รอวันที่จะจบ รอวันที่จะจากอยู่ดีเนาะ ในตรงนี้ชาวธาตุน้ำพยายามประคับประคองความสัมพันธ์อย่างสุดตัวค่ะ ยังไงแล้วก็ต้องยอมเขาเรียกอะไรต้องให้โอกาสตัวเองบ้างเนาะ ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาก็ควรจะมองคนใหม่ๆ ก็ควรจะเปิดใจรับคนใหม่นะคะ เพื่อตัวเองเพื่อตัวของชาวธาตุน้ำเองเนาะจะได้ happy ending กับความรักความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะยังไงแล้ว Mika ก็ขออวยพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ